ครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีวันที่ 28 กันยายน 2568 นะครับผม ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่เจ้านะครับผมก็เนื่องจากเขาว่ามีมรสุมเข้ามาแต่อีวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2568 ฟ้ามันแจ่มใสแดดเปรี้ยงเลยนะครับผมนะแดดเปรี้ยงเลยฟ้าแจ่มใสเหมาะแก่การจะทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหกเมนตีลังกาตารางนะครับผมตอนนี้ฉันก็จะมาถ่ายนะครับผมรถด่วนขบวนที่ 14 นะครับผมรถด่วนขบวนที่ 14 ซึ่งมีผขล.ชนาธิปสมดีหรือลุงดุยของเรา ซึ่งเป็นผขล.นะครับผมนะก็จะทำการบันทึกไว้เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับนะอีกไม่กี่เดือนแกก็จะเกษียณแล้วนะครับผมนะใกล้จะเกษียณในประมาณกลางๆปีหน้านะครับผมนะก็จะได้บันทึกเอาไว้ดูไว้ชมนะครับหรือไม่ก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลนได้ดูได้ชมมั่งได้คุยกับชาวบ้านชาวเมืองชาวช่องกันมั่งนะครับผมนะว่าปู่ย่าปู่ตาหรือว่าทวดลุงอะไรก็แล้วแต่นะเคยเป็นพนักงานการรถไฟแห่งประเทศไทยเคยเป็นพนักงานรถจักร6รถจักร7เป็นพนักงานตำแหน่งพนักงานขับรถไฟเลยจะได้คุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาเมื่อคุยแล้วก็ควรจะมีคลิปมีวิดีโอมีรูปภาพยืนยันนะครับนะไม่ได้จะคุยปากเปล่าให้เกิดความภูมิอกภูมิใจบ้างฉันก็เลยมาถ่ายให้แกนะครับนะเพราะแกก็ไม่ชอบที่จะถ่ายรูปนะเพราะว่าแกเป็นคนหล่อเหลาเอาการขี้อายนะครับผม <laughs> ฉันก็เลยต้องมาบอกเดี๋ยวจะถ่ายให้นะครับนะถ่ายไว้ให้นะครับถ่ายเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบางคนพอก็รอบางคนนะออกไปนะรูปถ่ายตอนขับรถยังไม่มีเลยนะรูปตอนทำงานยังไม่มีเลย ครับผมนี่ก็ได้เวลาที่ขบวนรถด่วนขบวนที่14กรุงเชียงใหม่กรุงเทพได้เวลาออกเรียบร้อยแล้วก็ชักหวีดเตือนหนึ่งครั้งปื้นปื้นนะไปแล้วนะ นะครับผมนะโดยผขล.ชนาธิปสมดีนะครับผมหน้าตาดีที่สุดที่แขวงบางซื่อของเรานี่เองนะครับนะครับผมก็ค่อยๆเคลื่อนออกมาตามระบบระเบียบ เขาแล้วครับนะเปิดไฟหน้าเพื่อความปลอดภัยนะใครอย่ามาขวางนะใครอย่ามาขวางนะครับผมนะก็ออก 17.00 น.นะครับผมนะเดี๋ยวทัศน์จะไปกับรถด่วนขบวนที่ 10นะออก 18 ก็ไล่ๆกันเป็นชั่วโมงนึงนะก็ตะดุยก็อย่าขวางทางนะครับผมนะ นี่ครับผมก็บันทึกให้แกไว้นะไว้ให้ลูกให้หลานแกได้รับดูรับชมรับฟัง โชคดีโชคดี โอ้โหหล่อเลยหล่อเลยโอเคโอเคโชคดี โบกมือย่อยๆสุดยอดครับ BC 5241ทำการนะครับ เป็นไงครับผม ออกไปเนี่ยเดียวแกก็ทำการทดลองห้ามล้อเลยนะครับทดลองเบรกเลยนะครับเพื่อความมั่นอกมั่นใจนะครับผม ขึ้นเขาลงเขารับรองเบรกอยู่แน่นอนแกว่าอย่างนั้นเลย <laughs> นะครับผมมีรถอาหารด้วยนะครับ โชคดีครับโชคดี